ประเทศอังกฤษมีภูมิประเทศเป็นเกาะ มีทะเลเป็นแนวป้องกันตามธรรมชาติ และมีกองทัพเรือที่แข็งแกร่ง จึงไม่จำเป็นต้องสร้างกองทัพบกขนาดใหญ่ ส่งผลให้พระมหากษัตริย์ไม่สามารถควบคุมขุนนางได้อย่างเด็ดขาด ขุนนางจึงมีอำนาจและสิทธิมากขึ้น เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ระบอบประชาธิปไตยค่อยๆ พัฒนาในอังกฤษ ในขณะที่ประเทศยุโรปส่วนใหญ่มุ่งทำสงคราม อังกฤษกลับใช้โอกาสนี้ในการล่าอาณานิคมและขยายอิทธิพลทางทะเล กองทัพเรือส่วนใหญ่จึงเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้อังกฤษสามารถรักษาสมดุลแห่งอำนาจในยุโรปได้ ตึกรัฐสภาเวสต์มินสเตอร์ ซึ่งเดิมเคยเป็นพระราชวัง ได้ถูกปรับให้เป็นสถานที่ประชุมของสภาสามัญและสภาขุนนาง และได้กลายเป็นศูนย์กลางการเมืองและการออกกฎหมายของประเทศ สะท้อนถึงพัฒนาการจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ไปสู่ระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา ที่ประเทศต่างๆ ทั่วโลกนำมาใช้เป็นต้นแบบจนถึงปัจจุบัน